ที่เรียกว่ากรรม พอมันเกิดกิเลส มันก็เกิดกรรมคือทำไปตามอำนาจของกิเลส นี่เรียกว่ากรรมได้รับผลของกรรมเรียกว่าวิบาก วิบากเนี่ยมันจะช่วยทำให้กิเลส แรงกว่าเดิม กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมท่านทำกรรมได้รับผลของกรรมแล้ว ถ้ากรรมเป็นที่พอใจมันก็ส่งเสริมกิเลสที่เป็นที่พอใจฝ่ายที่เป็นที่พอใจ ถ้าผลกรรมไม่เป็นที่พอใจมันก็ส่งเสริมกิเลสฝ่ายที่ทำให้โกรธแค้นขัดเคืองคือยินร้าย มันจึงมากทวีขึ้นทวีขึ้น คือวิบากมันจะส่งเสริมกิเลส ให้แรงไปกว่าเดิมเสมอเพราะนั้นมันจึงไม่ลดลงถ้าปล่อยไปตามเรื่องตามธรรมชาติไม่ลดลง เว้นแต่จะไปในทางของไอ้ความรู้ความตรัสรู้เท่านั้นที่มันจะ เดินกันอีกทางหนึ่งเดี๋ยวนี้พูดตามธรรมชาติมนุษย์เรานี่ มีกิเลสแล้วก็ทำกรรม เมื่อมีกิเลสแล้วต้องทำกรรมมันอยู่ไม่ได้เมื่อมีความโลภก็ทำไปตามความโลภเมื่อมีความโกรธก็ทำไปตามความโกรธเมื่อมีความหลงก็ทำไปตามความหลง เรียกว่าทำกรรม ท่านทำกรรมมันต้องมีผลกรรม ผลกรรมถูกใจมันก็อยากทำอีก ผลกรรมไม่ถูกใจมันก็ อยากให้ทำอย่างอื่นที่ตรงกันข้าม ก็คือสร้างกิเลสอีกพวกหนึ่งซึ่งตรงกันข้าม จะสร้างกิเลสเดิมหรือสร้างกิเลสที่ตรงกันข้าม มันก็มีมูลมาจากการรับผลกรรมนั่นเอง เนี่ยเรารับผลกรรมกันอยู่ที่นี่ ไม่ต้องพูดถึงข้ามภพข้ามชาติไม่ต้องพูดถึงต่อตายแล้วก็ได้นะ เพื่อเห็นชัดว่ามันน่ากลัว ไอ้วัฏฏะสงสารเวียนอยู่ตรงนี้ มีกิเลสแล้วทำกรรมรับผลกรรมมีกิเลสแล้วทำกรรมแล้วรับผลกรรมมีกิเลสแล้วทำกรรมรับผลกรรมวงกลมวัฏฏะเนี่ย มันรุนแรงอยู่ที่นี่ แต่ละวันแต่ละคืน มันไม่รู้กี่วงไม่รู้กี่สิบวงก็ได้นี่วัฏฏะอยู่ที่ตรงนี้ เนี่ยเลวที่สุดแล้วจิตนี่เลวที่สุดแล้วมาเป็นจิตที่เวียนวนอยู่ในวัฏฏะแล้ว จิตนี้ไม่ใช่จิตล้วนแล้วมาจิตโง่หลงเวียนวนอยู่ในวัฏฏะสงสาร กิเลสกรรมวิบากแล้ว แต่ถ้าพูดให้ง่ายๆตามภาษาชาวบ้านพูดภาษาคนของเขาว่าเวียนว่าย ในชาตินี้ชาติโน้นชาติหน้าต่อเข้าลงแล้วอะไรแล้วก็ได้เหมือนกันเขาเอานั่นเป็นหลัก เวียนว่ายตายเกิดภพชาติชาติ เอาไอ้ร่างกายเป็นหลักก็เอาร่างกายเป็นหลักร่างกายเข้าลงทีหนึ่งร่างกายเกิดมาใหม่ทีร่างกายเข้าลงทีนั้นเข้าร่างกายเป็นหลัก ก็เวียนว่ายตายเกิด แบบเข้าลงแล้วเข้าลงอีก หรือว่าจะพูดอาการเป็นหลักก็ว่ามันเวียนอยู่ที่เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเวียนอยู่ที่นี่นี่ก็คือวัฏฏะเหมือนกัน อย่างนี้จิตที่บรมโง่จิตที่มีกิเลสหนาแน่นจิตที่ มืดไปด้วยอวิชชามีตัวตนอย่างแรงกล้าเนี่ยมันก็เวียนว่ายไปในวัฏฏะ ไอ้วัฏฏะต่อตายแล้วนั่นมันเห็นยากไม่เป็นสันทิฏฐิโกไม่อยากจะพูดถึง จะพูดแต่วัฏฏะที่เห็นง่ายที่ตรงนี้แหละเป็นสันทิฏฐิโกเห็นได้โดยตนเองที่ตรงนี้ คือมัน มีกิเลสแล้วมันก็กระทำตามกิเลส มันได้รับผลของการกระทำตามกิเลสมันก็ส่งเสริมกิเลสอีกแรงขึ้นไปอีกไม่ว่าด้านไหนนะ นี่คือวัฏฏะก็ให้กลัวกันให้มากๆแต่ถ้าว่าเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารที่น่ากลัวที่สุด ก็คือเราอยู่ตกอยู่ในวงของกิเลสของกรรมของวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก เหมือนกับว่าถ้าอุปมาเหมือนกับว่าชาวนาอยากทำนานะ ชาวนาก็อยากทำนาแล้วเขาก็ทำนาแล้วเขาก็ได้ข้าวเปลือกแล้วก็อยากทำอีกเลย เพราะได้ข้าวเปลือกก็อยากทำอีกเลยถ้าเผอิญไม่ได้ข้าวเปลือกเขาก็แก้ตัวอยากแก้ตัวก็ทำอีกเหมือนกัน ชาวนาจึงมีทำนา มีอยากทำนาแล้วก็ทำนา แล้วก็ได้ข้าวเปลือกแล้วก็อยากทำนาแล้วก็ทำนาแล้วก็ได้ข้าวเปลือก ไม่ว่าเรื่องอะไร มันจะวนเป็นสามขั้นตอน เป็นวงกลมอย่างนี้ก็เรียกว่าวัฏฏะสงสาร ถ้าพูดโดยภาษาธรรมะ ก็อย่างนี้ ถ้าพูดโดยภาษาคนเอาร่างกายเป็นหลักก็ว่าเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายไปตามร่างกายเป็นหลัก ทีนี้ก็ดูต่อไปอีกว่าไอ้ในวนนั่นน่ะในวนแห่งวัฏฏะนั่นน่ะมันมีอะไรอ่ะมันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นน่ะ ในความทุกข์ในวัฏฏะสงสารที่วนเป็นวงกลมนั่นมันมีแต่ความทุกข์ แม้ว่ามันจะเป็นไปในทางกามภพ มันก็เป็นความทุกข์เป็นไปในรูปภพก็เป็นความทุกข์เป็นไปในอรูปภพก็เป็นความทุกข์ คือมันมีจิตคิดไปในทางกามารมณ์ มันก็มีความทุกข์จิตมันคิดไปในทาง รูปธรรมล้วนๆมันก็มีความทุกข์ที่ละเอียดขึ้นไป จิตคิดไปในทางอรูปธรรมมันก็มีความทุกข์ที่ละเอียดขึ้นไป กามารมณ์ที่พูดโดยปุคลาธิสถานก็คือสัตว์ ที่บูชากามารมณ์ สัตว์ที่บูชากามารมณ์ นับตั้งแต่สัตว์นรกอบายทั้งสี่ชั้นและมนุษย์ธรรมดา และสวรรค์หกชั้นข้างต้นนั่นน่ะล้วนแต่บูชา กามารมณ์ อบายสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์กามารมณ์หก นี่รวมกันเป็นเท่าไหร่10เป็น10สวรรค์กามารมณ์หกมนุษย์หนึ่งเป็น7อบายสี่เป็น11นี่11นี้ก็มีความทุกข์ไปตามแบบกามาวจร ถ้าดีกว่านั้นก็ไปในเรื่องรูปพรหม เป็นพรหมมีจิตไม่ลุ่มหลงกามารมณ์ ไปลุ่มหลงอยู่ในความสุขประเภทรูปคือเป็นพวกรูปพรหม16ชั้น ทั้ง16ชั้นนั่นแหละก็เวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ที่ละเอียดที่ประณีตที่เห็นยาก แล้วก็หลงกันเหมือนกัน สัตว์กามารมณ์สัตว์กามาวจรหลงกามารมณ์เท่าไร พวกพรหมในรูปาวจรก็หลง สุขในรูปมากเท่านั้นแหละ ทีนี้สูงขึ้นไปอีกเป็นพวกอรูปพรหมก็หลงในอรูปธรรมอรูปฌานอรูปความสุขอันเกิดจากอรูปฌานหลงเท่าเดียวกันอีกเลย จะเรียกว่าภพ ทั้งหลาย เป็นทุกข์ ทั้งนั้นเลย กามภพรูปภพอรูปภพแต่ละภพเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย มีพระบาลีพูดว่าอย่าง น่าอะไรดี คือท่านมีพระบา มีคำตรัสไว้ว่า อุจจาระอุจจาระแม้แต่นิดหนึ่งก็เหม็น อุจจาระแม้แต่นิดหนึ่งก็เหม็น อุจจาระนิดหนึ่งจนมองดูไม่เห็นมันก็เหม็น คิดดู ภพก็เหมือนกันแหละไอ้ภพทั้งหลายแม้แต่นิดหนึ่งขนาดมองไม่เห็นมันก็เป็นทุกข์ เพราะคนมันมองไม่เห็นมันก็ยังเป็นทุกข์ อุจจาระแม้นิดหนึ่งมันก็เหม็นไอ้ภพทั้งหลายแม้นิดหนึ่งมันก็มีความทุกข์เป็นความทุกข์ ฉะนั้นเขาก็เวียนว่ายที่ จิตชนิดนี้มันเวียนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนจิตมันเปลี่ยน ไปอยู่ในรูปของกามาวจรไปอยู่ในรูปรูปาวจรอรูปาวจรโดยร่างกายนี้แหละแต่จิตมันเปลี่ยน ไปในรูปต่างๆก็เรียกว่าภพต่างๆนี่เราพูดภาษาคน แต่ถ้าพูดตามภาษาธรรมที่ชาวบ้านแต่ก่อนเขาพูดกันอยู่หรือเขาพูดกันอยู่ก่อนพุทธกาลน่ะ เขาว่ามันไปเกิดเลยเช่นไปเกิดในนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายหรือร่างกายอื่นที่โลกอื่นที่ หรือไปเกิดในสวรรค์กามาวจรไปเกิดเป็นเทวดา อยู่วิมานมีนางฟ้าอะไรไปเลย หรือถ้าไปเกิดเป็นพรหมก็ไปอยู่ในพรหมโลกชั้นที่มีรูปชั้นที่ไม่มีรูปเลย อย่างนั้นก็อธิบายอย่างนั้นก็ตามใจเขาแต่เราไม่ขัดคอเราไม่ขัดแย้งอะไร แต่มันไม่เป็นสันทิฏฐิโกคือไม่เห็นไม่รู้สึกด้วยตนเองจึงไม่อยากจะพูด อยากจะพูดแต่ที่เป็นสันทิฏฐิโกเดี๋ยวนี้เรารู้สึกอยู่แท้ๆนี่ เราลำบากเดือดร้อน อย่างยิ่งอยู่ด้วยกามารมณ์ด้วยการแสวงหากามารมณ์หรือเนื่องด้วยกามารมณ์ หรือว่าได้กามารมณ์มาแล้วเหมือนกับอยู่ในสวรรค์นั่นแหละ เพียบพร้อมไปด้วยกามารมณ์ก็เรียก นี่มันก็ยังเป็นทุกข์ เพราะมันยึดถือว่าเป็นของกูเป็นตัวกูเป็นของกู แล้วมันก็ร้องไห้เมื่อมันจะพลัดพรากจากกันแล้วมันก็หลงไหลเมื่อกำลังบริโภคอยู่มันเรียกเป็นทุกข์ ถึงในชั้นดีชั้นดีมากชั้นรูปพรหมชั้นอรูปพรหมมันก็ยึดถือตัวตน ยึดถือตัวตนมันก็เป็นทุกข์แหละมันช่วยไม่ได้นะ ยิ่งดีมากยิ่งไม่อยากตาย ในบาลีกล่าวไว้ว่าไอสัตว์ที่ไม่อยากตายที่สุดก็คือพวกพรหม เพราะพวกพรหมเขาดีมากเขาสบายมากเขาสะอาดมากเขาไม่อยากตาย ยิ่งไม่อยากตายเท่าไรก็ยิ่งกลัวตายเท่านั้นแหละ ยิ่งกลัวตายเท่าไรมันก็เป็นทุกข์เท่านั้นแหละ ในพวกที่ไม่อยากตายนะคือพวกที่จะต้องกลัวตาย เขาไม่อยากตายเพราะว่าไอ้ภพหรือภาวะเป็นอยู่ของเขามันดีมากพวกรูปพรหมพวกอรูปพรหม นั้นพอพูดถึงว่าตายแล้วพวกนี้สะดุ้งที่สุดเลยมนุษย์ยังดีเสียกว่า พอพูดว่าการดับแห่งสักกายะคือตาย พวกพรหมจะสะดุ้งมากกว่าสัตว์พวกไหนหมด เพราะมันได้ไอ้ภพที่ดียังไงที่ดีที่น่ายึดถือ พวกพรหมจึงยึดถือในภพอย่างยิ่ง จึงกล่าวได้ว่า ไอ้สัตว์ที่มันอยู่ในกามาวจรภพก็ดีอยู่ในรูปาวจรภพก็ดีอยู่ในอรูปาวจรภพก็ดีมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันยึดถือ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่จิตล้วนๆซะแล้วเห็นไหมไม่ใช่จิตล้วนๆซะแล้ว มันเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์แล้ว มันน่าหัวก่อนนี้มันเป็นจิตล้วนๆไม่มีสมบัติอะไร เดี๋ยวนี้มันมาเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์สมบัติของมันก็คือความทุกข์ เอาละทีนี้ขั้นตอนที่สอง จบ จิตที่ล้วนๆไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้มากลายเป็นมีกิเลสและมีความทุกข์อย่างเต็มที่ เวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ มันลงไปลอยคออยู่ใน น้ำ แห่งความทุกข์ จิตตอนที่สอง เป็นอย่างนี้ ทีนี้จิตตอนที่สามจิตตอนที่สามที่จะออกมาจากกองทุกข์ที่จะออกมาจากตัวตนจิตตอนที่สาม <coughs> มันก็คือการเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์นั่นเอง มันได้ชิมความทุกข์อย่างนั้นชิมความทุกข์อย่างโน้นชิมความทุกข์ทุกชนิดเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ทุกชนิด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ค่อยๆสังเกต เห็นความทุกข์ และรู้สึกต่อความทุกข์มากขึ้นแค่ความทุกข์นั่นเองมันกัดเอาแล้วมันสอนให้มันกัดไปพลางมันสอนให้พลาง นี่ความทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันกัดคนให้เจ็บปวดแล้วมันสอนให้พลางให้หายโง่ ให้เมื่อทนทุกข์ไปนานพอสมควรในภพทั้งหลาย มากมายแล้วมันก็เริ่ม ได้รับการ